ไกลไกลหน่อย ยื่นมือเลย <laughs> วันนี้นะคะจะมาสาธิตนะคะ วิธีการตบกริดที่ถูกวิธีให้ดูนะคะ หน้านางแบบนะคะ หน้าเหียกๆอย่างนี้นะคะ หน้ามันๆดำๆอย่างนี้นะคะ
ดูหน้าหมาหน้าหมาดูหน้าหมา
วิธีการใช้ในครั้งแรกก็คือเปิดตลับ cushion นะคะ กริด CC cushion มาแล้วก็ เอาตัวซีลดึงตัวซีลออกปุ๊บ ก็จะเห็นเป็นฟองน้ำอย่างนี้นะคะ ก็ใช้พับ cushion นะคะ กดลงไปเลย แบบนี้นะคะ
ตบ
ใช้วิธีการกด ไม่เกลี่ยนะคะ
ตรงไหนที่เรามีปัญหา พวกรอยแดงนะคะ ก็ใช้ซ้ำลงไป ใจเย็นๆนะคะ ใช้กริดในครั้งแรกเราไม่เคยใช้
cushion ก็ไม่เกลี่ยแบบแป้งนะ เราไม่ใช้แบบแป้ง เพราะว่าตัวนี้เราต้องจำไว้เลยว่ามันเป็นแป้งน้ำ มันเป็นเหมือนคล้ายๆเนื้อรองพื้นนะคะ ขนาดรองพื้นเรายังต้องใช้แปรงใช้พับกดเลยนะ เราไม่เกลี่ยนะคะ เทคนิคก็คือกดลงไป กดให้พับซับกับ cushion ให้เขากลืนแล้วก็เข้าหน้าไปนะคะ มันจะแห้งและ matte เองนะคะ แรกๆก็คือว่า เขาจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนวอก มันเหมือนรอย แต่หลังจากนี้นะคะ เขาก็จะปรับสี ตามผิวของเราเอง อย่างตอนนี้คนนางแบบของเรานะคะ มี ปัญหาเรื่องช่วงแก้ม เราก็ย้ำ ตบเข้าไป
อย่าลืมตบตา รู้สึกเหนียวหน้าไหมคะ ไม่ค่ะ แห้งแบบไปเลยถ้าเกิดว่าใช้ครั้งแรกยังไม่แน่ใจก็คือลงเบาๆก่อนแล้วค่อยซ้ำจุดที่บกพร่องนะคะ แบบนี้ เห็นความแตกต่างไหมครึ่งหน้านู้นกับครึ่งหน้านี้ เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวมันจะปรับผิวเองนะคะ แล้วคอก็เกลี่ย ไม่ต้องใช้เยอะ เกลี่ยให้มันเข้าที่ ตกลงจะเป็นในแบบหรือนางแบบคะ อย่างเงี้ยค่ะ ดูความแตกต่างนะคะระหว่างด้านขวากับด้านซ้าย เป็นหลุม เดาไว้นะคะฝั่งนู้นเป็นอะไรคะหนุ่มแรงงานค่ะหน้าแดงมากนะคะแล้วเราก็จะมา ให้มิด แล้วมันจะเปลืองไหม ก็อย่าไปกลัวเปลืองค่ะ มันก็คุ้มกว่าการลงคอนซีลเลอร์ลงรองพื้นลงเลยนะคะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็น cushion ผสมน้ำแร่นะคะ ใช้แล้วก็ตลับหนึ่งราคา690 บาทค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะส่งฟรี EMS นะคะ
ค่อยซื้อค่อยจ่าย
เห็นเขาใช้อะไรก็อยากจะใช้มั่งแหละ
หันหน้ามาทางนี้ค่ะ
แม่ล้างหน้าบ่อย อยู่ไม่นานหรอก แป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวก็ล้างหน้าแล้ว
กันน้ำค่ะ cushion กันน้ำนะคะ
เวลาเจอฝนก็ไม่ออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้ ดูดีมากเลยค่ะ ผิวจริงหายไปแล้วค่ะ
600ก็ ดีกว่าของพวกกิฟต์ฟรีนะเนี่ย
คืออันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ไม่ต้องใช้รองพื้น ไม่ต้องใช้ BB ไม่ต้องใช้อะไรเลย
อืม กันแดดไปในตัวด้วย
เป็นกันแดดนะคะ SPF 50 PA บวกบวกนะคะ
บึบบึบบึบ
ใช้แบบเรือทาใหม่
เนี่ย อันไหนที่มีปัญหาก็คือใช้กบ ลงไปให้หน้าเนียน
เริ่มแรงใช่ไหมคะ คือยิ่งกดยิ่งกดยิ่งแห้งยิ่งกดยิ่ง matte นะคะ ทาซีกไปนะ ทาลิปสิคะแล้วก็ทาคอด้วยค่ะนะคะหน้ากับคอต้องเหมือนกันนะคะอย่าโบ๊ะนะคะโบ๊ะลอย อันนี้ไม่มีรูขุมขนก็ปื้ดๆไปเลยค่ะจะได้ไม่เปลืองนะคะ จริงๆต้องลงมาตรงนี้หน่อย หน้าอกอะค่ะแม่ตรงนั้นตรงระหว่างแหลมๆเพราะเวลาใส่เสื้ออะไรมันก็ต้องมีตรงนั้นเดี๋ยวมันจะ